เถ้าแก่จ้า มีรถไถ รถเกี่ยวแนะนำ เอฟ ซี บ่จ้า
โอ้ยมีหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดนะครับที่สนใจนะครับฝนตกแล้วอยากได้รถไว้ใส่งานฝนตกแล้วอยากได้อุปกรณ์ไว้ใส่งานนะครับทั้งรถไถทั้งรถเกี่ยวร้านณัฐแทรกเตอร์มีนะครับไว้บริการลูกค้าเลยเงื่อนไขเฮ้านะครับขายเป็นเงินสดเด้อบ่มีเงินบ่มีเงินดาวบ่มีเงินผ่อนนะครับที่ผ่อนได้ก็แค่พวกอุปกรณ์ครับอ่าโรตารี่ผานพรวนยกร่องขุดมันนะครับผ่อนได้ผ่อนผ่านสินเชื่อนะครับแต่ต้องบ่ติดเครอ่าเครดิตบูโรนะครับแล้วก็เตรียมบัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับก็สามารถออกสามารถออกสินค้าจากทางร้านเข้าได้เลยเพราะว่าจะเป็นผานพรวนโรตารี่ขุดมันแต่ว่าในตัวของรถไถเนี่ยนะครับก็จะเป็นเงินสดทั้งเบิดนะครับบ่ว่าจะเป็นรุ่นน้อยรุ่นกลางหรือว่ารุ่นใหญ่เนี่ยเขาขายเป็นเงินสดทั้งเบิดนะครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเฮียนัทนะครับจะมาอัปเดตนะครับราคาของโตรถนะครับผู้ใดอยากได้โปรเด็ดๆนะครับฟังแต่ละขั้นเด้อผมเว้าราคาแต่ละขั้นชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้สิพาไปเบิ้งนะครับรถเกี่ยวกันมื้อนี้รถหลายแห้งคูโบต้ายันมานะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งรถเกี่ยวกัน อ่ะนะครับมาเริ่มต้นจากรถเกี่ยวกันเลยนะครับก็คลิปที่แล้วนะครับรถเกี่ยวคันนี้ยังปรับสภาพยังบ่แล้วปานใดนะครับส่วนคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเอาคันเข้าใหม่กันดีกว่าผู้ใดได้ไปสภาพนี่ถือว่าคุ้มเลยนะครับเพราะว่าเช็คให้ใหม่ทั้งเบิดเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นกวักดาวซิ่งนะครับใส่ให้ใหม่คันนี้เก็บงานไปประมาณแสนแปดแล้วก็เก็บอยู่ร้านอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับก็เก็บจบไป สองแสน แต่ว่าราคารถนะครับเขาขายที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถจดทะเบียนปีหกสามเล่มทะเบียนพร้อมนะครับเป็นคูโบต้านะครับ เจ็ดสิบ จี พัทนะครับเฮ็ดนี่ยังให้แน่นะครับหนึ่ง อ่ากวักซิ่งเลยครับกวักซิ่งนะครับอ่า เกียวดันคอสปริงนะครับอ่าไล่ขึ้นไปเลยครับอ่าตู้เบานะครับตู้เบานะครับเฮ็ดให้ไหม้เบิดแล้วช่วงล่างนะครับช่วงล่างเบิ้งพวกลูกปืน นะครับรูเลอร์เปลี่ยนให้ไหม้ครับอ่ามาเบิ้งท้ายครับท้ายใส่ให้ซิ่งเลย ตู้บนตู้ล่างนะครับ ตู้บนตู้ล่างเปลี่ยนให้ไหมครับเบิ้ง อ่าเล่าตู้นวดครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเช็คให้สวยๆเลยผู้ใดได้ไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับจะเก็บพวกชุดสีขาวมองได้ที่มันถลอกเนี่ยเดี๋ยวเก็บให้ใหม่เบิดเลยนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเด้อคันนี้เด้ออ่ามาเบิ้งคันที่สองครับตัวนี้นะครับ อ่าก็แต่งใส่ท้ายซิ่งให้นะครับเก็บสีช่วงล่างเช็คช่วงล่างเช็คลูกปืนนะครับสายผอกสายพานให้นะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเด้อ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเป็นรถปีเดียวกันคือรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นตัว G พัทผู้ใดนะครับมักบ่แม่นตู้แอร์มาเอาคันนี้นะครับเดี๋ยวเบาะผมหุ่มให้ผู้ใดอยากเฮ็ดงานสบายแบบงานออฟฟิศไปเอาตู้แอร์นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ได้ระบบเต็มนะครับได้ระบบเต็มนะครับอ่ะขอแทรกนิดนึงนะครับมีสองคันอยู่ตรงนี้นะครับมีสองคันอยู่ตรงนี้นะครับเป็น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับเฮียจัดให้ราคาพิเศษเลยนะครับผู้ใดที่สนใจอยากได้รถรุ่นใหญ่ไว้ใส่งานหรือว่าพี่น้องข้างเล่าถามหามาดูดูนะครับมีแต่ถามแต่ว่าบ่เขามาเบิ้งนะครับเขามาเบิ้งเลยเขามาเบิ้งตัวจริงเลยนะครับคันนี้เอาไปที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะบ่ได้หางเด้อบ่ได้ให้หางนะครับได้แต่โตรถกับชุดใบดันนะครับคนลนคนลนแบบนี้เลยรถสีเดิมสภาพเดิมนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบถือว่าพร้อมใส่มีหัวมีซึมนิดหน่อยนะครับผู้ใดสนใจอยากได้รถไปใส่งานแปดห้าสี่ศูนย์นะครับรถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับส่วนรถตักอ่าผู้ใดสนใจคันนี้ รถตัก แอล สามสี่ศูนย์แปด นี่ พามาเบิ่งครับ ตัวนี้นะครับที่จริงมันก็บ่มีชุดอุปกรณ์มานะครับตัวชุดตักเนี่ยเขาไปถอดมาจาก สี่สิบ ซึ่งมันใส่น้ำกันได้ลูกค้านะครับผมก็เลยเฮ็ดแบบว่าผู้ใดที่มีงบหน่อยแล้วอยากได้รถตักไว้ใส่งานนะ เอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับแต่รถจะไม่มีเล่มนะครับมีใบซื้อขายให้จากทางร้านนะครับก็จะได้ชุดตักพร้อมกับถังถ่วงรถใช้งานอยู่ที่ร้านนะครับใส่งานอยู่ร้านปกติเลยตกทั้งไทยทั้งลาวนะครับรถใส่งานปกติเลยผู้ใดสนใจนะครับตักนี่ยกได้สูงถึงสามเมตรยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้ถึงสี่ร้อยกิโลนะครับมาเดี๋ยวไปชมรถกันต่อครับหลายรุ่นหลายคันแห้งพี่น้องนะครับหรือว่าผู้ใดที่ต้องการเครื่องปลูกอ้อยนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเด้อเป็นเครื่องปลูกอ้อยใหม่มือหนึ่งของนาซาผ่อนได้ดาวได้ก็น่าจะดาวอยู่ประมาณ สองหมื่นเอ็ด นะครับสำหรับเครื่องปลูกเนาะประมาณนี้นะมาเบิ้งนะครับมาเบิ้งกันต่อสำหรับ ยันมานะครับยันมาหาสิบเอ็ดแรงนะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับอ่า อ่าตัวนี้จะเป็นหาหนึ่งสี่ ทีนะครับเด้อ คันนี้จะอยู่ที่ สามแสน สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับแต่ว่าเฮาสิเก็บงานให้ใหม่เทิงเบิดเก็บพวกจุดหัวจุดซึมคันนี้แถมเปลี่ยนอย่างหนาให้พร้อมนะครับรถพึ่งเข่านะครับรถจดทะเบียนปีหกสองนะครับที่จริงมาสองคันแต่ติดจองไปแล้วคันหนึ่งผู้ใดสนใจฟาวเลยรถงามอยู่พี่น้องนะครับรถงามสีเดิมสวยเดิมนะครับได้ดันนากับได้หางนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับมาคันที่สองนะครับรถนี้นะครับยันมาสามสิบเก้าแรงผมได้ ผมได้มาสองคันนะครับอีกคันหนึ่งกำลังติดตั้งชุดใบดันกำลังเก็บสีนะครับเอาคันนี้ก่อนดีกว่า เอาให้ เอฟ ซี อุปกรณ์หน้าหลังนะครับอย่างถือว่าสวยนะรถถือว่าเนื้อตัวก็โอเคนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับยังบ่ได้เช็คแต่ว่ารถใส่งานในปกตินะจากที่สังเกตก็บ่มีหัวบ่มีซึมแหละนะครับบ่มีหัวบ่มีซึมนะครับมามาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับคันนี้ก็เพิ่งเข้านะครับยังบ่ทันได้อัปเดตคลิปก็เพิ่งหัวจะลงคลิปเลี้ยวๆไปนะครับคันนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอ๊ะถามว่าเอ๊ะเป็นหยังคือติดหน้ากากนะแท็กเตอร์ลูกค้าซื้อไปแล้วก็มา turn เอารถใหม่จากที่ร้านไปนะครับมา turn เอาหาศูนย์เพิ่นใส่งานละสองปีนะครับเนี่ยสองปียางก็ยังเหลือประมาณจัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้ถือปกติรุ่นนี้ผมขายอยู่ สามแสนเก้า อ่ะข้างหน้านะเห็นบ่ยางใหม่ๆสี่เซนข้างหน้าผมขาย สามแสนเก้า แต่คันนี้ ผู้ใดมาเอาเฝ้าเฝ้ามาเอาก่อนเอาไป สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าล้อก็จะเป็นจังซี่ครับมี เชื่อมเก็บงานมานะครับเพราะว่ากระทะล้อเขาเขาเก็บงานมาแบบนี้นะครับหางก็มาแบบนี้นะครับขายตามสภาพแบบสภาพเดิมๆแบบนี้รถการันตีให้นะครับคันนี้เครื่องเกียร์เดิมนะครับเครื่องเกียร์เดิมเครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่องไม่หลวมไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเดิมๆสภาพสวยๆหรือว่าอยากได้คันนี้ก็ได้ครับคันนี้ก็จัดโปรให้คือกันนะครับลดแล้วลดอีกลดตั้งแต่สามแปดเก้าลงมามาเหลือสามหกห้าก็ลดอีกนะครับอ่ะคลิปนี้เอาไปนะครับขายแบบขาดใจเลย สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผู้ใดสนใจนะครับเซลล์ยืนฟังน้ำน้ำเลยนะครับอ่าไล่มาเลยนะครับอันนี้ก็ อย่างเปลี่ยนมาใหม่นะครับได้ดันนาได้หางคือกันประวัติเก่ามันเป็นรถคันโค้งนะครับประวัติเก่าเป็นรถคันโค้งเจ้าของเดิมเขาทำเป็นแบบคันล่างมาใส่คันล่างมาแล้วเรียบร้อยนะครับขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพสามแสนสี่อ่าสามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทอันนี้อ่าต่างกันอยู่หมื่นเดียวนะครับต่างกันที่หมื่นเดียวนะสองคันนี้จะเป็นรถราคาต่ำราคาถูกนะครับขายตามสภาพเด้อนะครับเน้นย้ำว่าขายตามสภาพมามาชมกันต่อนะครับมาเบิ้งรุ่นรุ่นใหญ่มา มือกล้องไล่มามาเบิ้งน้ำกัน อ่า เตียเตียได้บ่เมื่อยอ่าเตียได้บ่เมื่อยเว้ามานี่อ่าเจ้าก็ตอบคอมเมนต์ลูกค้าไปอ่ะมา เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นี่ไปดันดินไปไถไปยังมารถเดิมสภาพสวยพันเก้าร้อยชั่วโมงเบิ้งลูกหมากก่อนพี่น้อง อ่าเบิ้งลูกหมาก คัดเคิดเดิมนะครับพันเก้าร้อยชั่วโมง รถปีห้าสี่นะครับรถปีห้าสี่เด้อตัวนี้เจ็ดศูนย์ปีห้าสี่ ปกติราคาได้วะห้าแสนห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแล้วก็มาลดเหลือ อ่าสี่เก้าเก้ามื้อนี้เอาไปสี่เจ็ดเก้าบ่บ่ให้หางสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันไม่มีหางนะสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะจัดโปรเลยผู้ใดอยากได้ช่วงนี้นะครับอยากได้รถไว้ไถให้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้ามา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับบ่มีหางเด้อเน้นย้ำเด้อหาเซลเพิ่นสิขายเก้าหาคือกันมา รถแล้วรถอีกอยู่ล้านสองปีแล้วพี่น้องผู้ใดรับได้นะครับมาเอานะครับคันนี้ ใบดันนะครับใบมีดคมมีดเปลี่ยนให้ใหม่ลูกหมากเปลี่ยนให้ใหม่เครื่องฟิตให้ใหม่นะครับแต่มีเสื่อมแถวอ่ามีเชื่อมนะครับมีเสื่อมว่าซั่นมีเชื่อมแถวเสื้อเกียร์ทางด้านด้านด้านท้ายนะครับมาที่อันเข้าไม่ได้มันต้องวนเข้าทางนู้นนะครับสีเก็บให้ใหม่แล้วนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับระบบใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้เอาแบบบ่มีหางคือกันนะครับขายรถขายขาดทุนไปนะครับห้าแสน สามหมื่นเก้าพันบาทอ่ะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทพอนะครับ
เป้ามาเด้อมาก่อนเด็กก่อน
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันนะคันนี้นะห้าแสนสามหมื่นเก้าพันอ่ะ อ่ะมาอีกหนึ่งคันรถเพิ่งเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ในการอัปเดตนะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ช่วงนี้เฮียนาสิบ่ค่อยได้มาอัปเดตเด้อไปเบิ่งในไลฟ์สดเอานะครับไปดูในไลฟ์เอานะครับมาจะไลฟ์ประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับไปถึงสองทุ่มครึ่งใครที่สนใจก็ไปดูในไลฟ์นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงหรือบ้านเทานะครับอันนี้นะครับยางสวยๆเดิมๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รถ แบบนี้ถือว่าสภาพนางฟ้านะพี่แบงค์นะพี่อันเนี่ยนี่นี่ดูสีพวกสีสีคานสีอะไรแบบรถมันแห้งๆอ่ะรถแห้งๆเดิมๆแล้วก็ได้หางตัวนี้นะครับมันเป็นหางนะครับมันเป็นหางสองสองหาเด้อเป็นหางใบยี่สิบสองแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาจัดยัดใบหางใบยี่สิบสี่ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่า สมส่วนนะครับอ่าทะเบียนนี้เด้อสามแปดหกเก้านะครับเอาไปเท่าใดดี สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทพอนะครับสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับรถบ่เช็คหยังเด้อครับเพราะว่ารถมันแห้งดีอยู่แล้วใส่งานได้ปกติส่วนถ้าลูกค้ามากไหมอยากได้แบบสีไหมเก็บสีไหมก็จะอยู่ที่สองแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับผมก็ร่วมเช็คเก็บสีเก็บสภาพเก็บงานให้นะครับก็เปลี่ยนยางให้พร้อมซีเซนเลยอ่าเปลี่ยนยางให้พร้อมซีเซนเลยเลยร่วมเก็บสภาพแต่ว่ายางผมผมเก็บไว้เด้อตีเป็นเทิร์นยางนะครับมา มาเบิ้งนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ที่ถามขั้นใดหกหมื่นห้าอยู่ร้านขั้นใดหกหมื่นห้ามามาเบิ้งนี่อ่าถามมาเยอะขั้นไหนหกหมื่นห้ามานี่คันนี้เลย อันนี้เลยครับนี่ เอ็กซ์ บี วัน นะครับเขาเรียกว่า เอ็กซ์ บี วัน สิบสามแรงถามว่าเอาไปใช้งานอะไรเล็กๆขนาดนี้นะครับเอาไปใช้งานก็คือในสวนนะไปตัดหญ้าบ้างนะครับไปใส่เครื่องพ่นยาฉีดยาฉีดน้ำอะไรต่างๆได้นะครับตัวนี้ตัวเปล่า หกหมื่นห้าพัน แต่ว่าถ้าจะเอาเอาหางตัดหญ้าน้ำนะครับเอาแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทพอรถไม่ถึงแสนนะครับสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องดีเกียร์ดีนะครับหรือว่าใครอยากได้เสือหมอบเสือภูเขามันเรียกได้หลายอย่างนะครับอันนี้ก็คือ เค อาร์ ที นะครับปีที่แล้วขายดีมากนะครับสำหรับสองรุ่นนี้นะครับอ่ะคันนี้จะไม่มีเล่มนะครับแต่ว่าได้อุปกรณ์สามชิ้นเอาคันนี้ก่อนได้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติถ้าอยากทำสีด้วยถ้าใครอยากทำสีด้วยเพิ่มคันละ หนึ่งหมื่น บาทนะถ้าใครอยากทำสีด้วยเพิ่มคันละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าอ่ารถเราเช็คให้ทั้งหมดแล้วคันนี้ไม่มีเล่มได้สามชิ้นด้านหน้าหางและโรตารี่ส่วนคันนี้มีเล่มนะครับก็เช็คให้หมดแล้วเหมือนกันนะครับด้านหน้าแล้วก็หางได้สองชิ้นนะครับสองคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน แต่ว่าถ้าจะเอา โรตารี่อ่าถ้าจะเอาอะไรนะเขาเรียกว่าจะทำสีอ่าเพิ่มคันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับมามาดูสวยๆอีกหนึ่งคัน อ่านานๆทีถึงถึงจะได้มาอัปเดตนะครับให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเบอร์หนึ่งนะเออแต่ผมเลือกเบอร์สอง <laughs> มา อันนี้เป็นโซลิดนะครับเป็นโซลิดยี่สิบหกแรงม้านะครับให้เพื่อนไปก่อนให้เบอร์หนึ่งไปไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงที่ขายหนึ่งบาทอีกพี่น้องมาได้คันนี้สองร้อยชั่วโมงนะครับโซลิด เอส ยี่สิบหก สองเพลาโฟร์วิวครับเห็นรถแบบนี้นะครับเขาเอาไว้ใช้งานยังไงนะครับใช้งานในร่องอ้อยไว้ฉีดยาพ่นยานะครับหรือพรวนร่องนะครับตัวนี้ เอาไปหนึ่งแสน แปดหมื่น ห้าพันบาทพอนะครับลดไปนะครับเพราะว่าให้พี่น้องไปใส่งานเดี๋ยวมันสีสีดมันสีเก่ากันผู้ใดอยากได้รถใหม่ๆนะครับไม่แห้งเด้อตัวนี้รถปีหกห้า หกห้าหรือหกหกนี่แหละอ่าปีหกหก อ่า
ลูกค้าถามมาว่าคันหนึ่งพันชั่วโมง
หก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 
L A สามสิบเก้าแรงยันมามีไหม
อยู่ข้างหลังกำลังติดชุดใบดันอยู่พันพันมันมีพันแปดร้อยชั่วโมงอยู่คันหนึ่ง
อ๋อ อ่ามีมีนะครับลูกค้า
แต่แต่คันนั้นมันมันจะ ตกอยู่ราวๆสามแสนสามแสนสองหมื่นบาทอ่ะ อ่ะมาดูนะครับอีกหนึ่งคัน บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะครับเป็นรถเข้าร่องอ้อยนะครับพร้อมกับโครงกันอ้อยเป็นตัวเปล่าๆแบบนี้นะรถเก้าร้อยชั่วโมงนะครับรถเก้าร้อยชั่วโมงเด้อรถเดิมงามนะครับบ่มีจุดหัวจุดซึมขันมีผมเก็บงานให้นะครับตัวนี้เอาไปที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส เด้อมาขยับต่อพี่แบงค์ไป แอล สามหกศูนย์แปด นะครับมา ตัวนี้เป็นตัว ดี ที เสากลมเครื่องยนต์สามสูบเช็คร้อยบิวให้ใหม่นะครับรู้สึกว่ามีตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะครับมีตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนาทีไปเอามาให้คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับเช็คร้อยเก็บงานใหม่ทั้งหมดนาทีนาที อ่าเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับเก็บงานใหม่ทั้งหมดนาที เก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนถ่ายเช็คน้ำมันเครื่องของเหลวให้ได้เรียบร้อยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปีห้าสี่ขับสามหกมาหน่อยโลกข้างหลังอ่ามาดูอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับ อ่าตัวนี้ปีหกสองนี่อ่าเมื่อเมื่อกี้ใครถามยันม่ามา
คุณนพดล
ซื้อซื้อรถไม่ต้องยึดชั่วโมงเฮียบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าที่ร้านเราเช็คให้นะครับถึงชั่วโมงมันจะสูงนะครับยางเยิงนะครับถ้ารถชั่วโมงต่ำเนี่ย พวกจุดต่างๆมันแทบไม่ได้เก็บนะแต่ว่าถ้ารถมันชั่วโมงสูงเนี่ยพวกพวกลูกหมากจุดรั่วซึมอะไรต่างๆเราต้องเก็บนะครับแบบนี้เราต้องเก็บนะครับคันนี้นะครับคันนี้จะอยู่ที่ราคา สองแสนเอ้ยสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทแม่ครับแม่เก็บกระเป๋าเงินผมนะคนติดล่างแอร์อ่าสองแสนเก้าหมื่น เก้าพันบาทเด้อตัวนี้นะครับยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบอ่ะใครมาก่อนได้เลือกก่อนเด้อเพราะว่า สี่สิบ มีทั้งเบิด สามคันอ่า S เอส อี
สอง
มีสองคันนะครับทั้งเบิดเป็นหาคันเด้อสี่สิบราคาแบบว้าวมากคันนี้ สวยงามเดิมแห้งพี่น้องนะครับเดี๋ยวอย่างหนาเปลี่ยนให้ไหมอ่ะ คันนี้เอาไปที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอเปลี่ยนยางหน้าให้เช็คเก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแต่ว่าถ้าอยากเก็บสีเก็บอะไรต่างๆมีบวกเพิ่มนะครับบวกเพิ่มไม่เยอะนะครับบวกเพิ่มไม่เยอะนะครับอ่ะสามแสนห้าหมื่นเท่าไหร่นะเก้าพันนะคันนี้เด้ออ่ะมาอีกคันหนึ่งครับคันนี้ก็ จะเป็นรถเช็คแม็กนะรถรถรถแม็กเป็นยังไงฮะรถรถแม็กเขาจะทำสีมาแล้วหนึ่งหนึ่งรอบนะครับสีมันก็จะ สักๆแบบนี้นะครับสีมันก็จะสักๆแบบนี้นะครับ คันนี้เอาไปที่สามแสน สามแสนสามหมื่นบาทอ่าถ้ายังไม่ได้เช็คนะให้สองชิ้นนะครับให้สองชิ้น สามแสนสามหมื่นบาทให้สองชิ้นแต่ว่าถ้าเช็คเก็บงานทำสีอะไรต่างๆใหม่ทั้งหมดเลยทำสีแล้วก็เปลี่ยนยางหน้าให้ด้วย เฮียนัทเอาที่สามแสนห้าหมื่นเก้าพันแต่คันนี้รวมเช็คทำสีนะคันนี้ไม่ได้ทำทำสีอ่ะมาดูสามสิบหกแรงอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เอาสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพอ เอฟ ซี นะครับนี่เพิ่งเก็บงานเสร็จ อ่า ลูกหมาก ลูกหมากคันหน้า ลูกปืนล้อนะครับ เช็คให้ใหม่ทั้งหมดแล้วสีเก็บใหม่ปรับสภาพใหม่ คันนี้รถปี ห้าสี่ นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด อุปกรณ์สองชิ้น มาต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมันค่ำก่อนมา อ่า เมื่อกี้ถึงคันไหน เมื่อกี้มาถึงคันคันนี้เนาะ มาดูสี่มาดู สี่สิบ อีกหนึ่งคันนะครับ สี่สิบ คันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงการทำงานนะครับ อ่า หางพวนใหม่นาซาได้นี่เป็นหางหกเด้อ หางหกนาซานะครับ ได้สองชิ้น เอาไปที่ราคา สามแสน สี่หมื่นเก้าพันบาทพอนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะ เอฟ ซี นะคันนี้ตามสภาพเดิมๆนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นก็จะเป็นสร้างศิลปะในจักหน่อยนะครับ เพิ่นก็เอาสีเอาหยังมามาเก็บมาแต้มนะครับ เป็นเรื่องปกติครับของคนรักรถนะครับ เขาเรียกว่าคนรักรถนะ ถ้าถ้าคนไม่รักรถก็จะต่ำจนเลินเลยนะครับ อันนี้ก็คือคนรักรถ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่ะเห็นลายๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บความลายความลอกความดำความมันเป็นด่างให้นะครับ แล้วก็เอาไปในราคาที่ ถูกๆแล้วกันนะครับ เอาไปที่ราคา สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะ ตัวนี้จะเป็น เอส พี นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ให้เป็นยางเดิมนะครับ อ่ะก็คือเช็คเก็บจุดรั่วซึม แล้วก็เช็ค เก็บเก็บสีพวกจุดถลอกอะไรให้ต่างๆนะครับ ส่วนอ่าส่วนคันนี้จะเช็คแล้วนะครับ คือเช็คแล้วเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ เช็คเต็มระบบเลยนะครับสองชิ้นหน้าหลังเก็บสีคันล่างนี่ครับ เก็บสีคันล่างให้ให้เหมือนกันแต่คันนี้ นะครับ คันนี้มันจะได้เป็นหางที่เปลี่ยนใบใหม่เป็นหางหก จาก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลดลงเอาไปแค่ สี่แสนถ้วน อ่าสี่แสนถ้วน ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปใช้นะครับ มา สี่เจ็ด วันนี้เพิ่งเข้ามาเพิ่งเสร็จอีกสองคันนะครับ เอาราคาเดียวกันเลยนะครับ มาก่อนได้เลือกก่อนตัวนี้ ใบผานเปลี่ยนใหม่ค่ะพี่อันพาดู นะครับคันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใบผานเปลี่ยนใหม่ทั้งทั้งสองคันเลยนะครับใบผานเปลี่ยนใหม่ทั้งสองคัน มาก่อนเลือกก่อนเด้อแขนหลัง แขนหลังคันนี้จะเป็นแบบก้ามปูอ่ะมามาดู แขนหลังคันนี้จะเป็นแบบก้ามปู แขนหลังคันคันนี้จะมาแบบเดิมแบบโรงงาน อ่า เดิมแบบแบบโรงงานอ่าอย่าต่ำกันเด้อทิมเตียวเอ้ยอ่า เดิมแบบโรงงานนะครับ เอาราคาเดียวกันนะครับ เอาราคาเดียวกันพี่พี่อ่าถอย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 อ่า <laughs> เอาราคาเดียวกันอ่า เอาราคาเดียวกันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท แต่มีโปรมีโปร รถพึ่งเขาเอาไปสามสามแสนเก้าพ่อนะครับ เช็คเก็บงานปรับสภาพมีประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ เตรียมเงินมากำเงินมานะครับ พร้อมจบพร้อมส่งได้เลยนะครับ รถไม่ต้องรอไปเช็ค ไม่ต้องรอเก็บสภาพ เห็นรถแล้วนะครับ ยังไม่มั่นใจนะครับ ผมมีสนามทดสอบปุ่นนะทุ่งนานะครับ ไปไถที่ทุ่งนาเลย ลองที่ทุ่งนาเลยทดสอบระบบก่อนนะครับ แล้วถึงวางมัดจำนะครับ เงินไปเก็บที่หน้าบ้าน มัดจำทุกคันหนึ่งหมื่นบาท แต่ว่าถ้าเป็นโซนภาคภาคใต้ก็ประมาณสามหมื่นนะครับสามหมื่นสองหมื่นบ้างถ้าเป็นโซนภาคใต้ในการมัดจำนะครับ หรือว่าถ้าสปปลาวล่ะ มัดจำเท่าไหร่นะครับสปปลาวนะครับ ถ้ารถส่งออกนอกประเทศนะครับ มัดจำสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาของตัวรถนะครับ ชัดเจนเด้อนะครับ มา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัว ดี ที คันนี้ยางหน้าใหม่นะครับยางหลังประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีเดิมนะตัวนี้ อ่าฝากระโปรงบางๆสีเดิมๆนะครับแล้วก็มาเก็บพวกสีคานล่างสีล้อสีคานเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เอฟ ซี คันนี้นะครับเฮียนัทจัดให้ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับเป็นรถจดปี หกสิบ นะครับใช้งานอยู่ที่ อ่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับส่วนตัว เอส พี คันนี้นะครับเป็นรถปี หกสี่ นะอ่าอันนี้ปี หกสิบ นะครับต่างกัน สี่ ปี เอส พี Kit ก็จะมีระบบติดตาม จี พี เอส ในตัวนะครับสำหรับรุ่นนี้ <coughs> เอาไปที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่วันนี้จัดโปรลดอีกนะครับเอาที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ถ้วนนะครับได้สองชิ้นหางตรงรุ่นเป็น สองสี่หก เอฟ นะครับคันนี้นะสวยๆเลยนะครับนานๆทีจะได้มาแนะนำรถแบบตีแตกให้ลูกค้าได้เบิ้งแบบรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับเดี๋ยวพี่น้องมีคำถามสงสัยนะครับได้จักชิ้นได้ได้โรตารี่บอนะครับรถนะครับทุกคันที่รีวิวนะครับจะได้อุปกรณ์สองชิ้นเด้อจะบ่ได้โรตารี่โรตารี่เฮามีอยู่นะครับมาซื้อเพิ่มเอานะครับจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองราคาว่ากันอยู่หน้างานเพราะว่ามีหลายตัวให้เลือกนะครับมาห้าสิบอีกหนึ่งคันคันนี้สภาพสวยๆรถเดิมนี่ดูก่อนรถเดิมนี่นี่นี่ดูสีหน้าใบดันก่อน สีตัวนะครับนี่ล้างแล้วว่างั้นอ่าล้างแล้วนะครับอ่า มาพร้อมกับหางตรงรุ่น สองสี่หก เอฟ นะครับคันนี้นะครับ สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้เอารถปีหกสามเด้อคันนี้ปีหกสามอ่าหกศูนย์ หกสี่ หกสามคันนี้ปีหกสาม เอาไปที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน เด้อคันนี้เด้อให้เซลจำราคาขายพร้อม สี่ห้าห้า นะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้ก็ขวัญใจส่งออกเหมือนกันนะครับมีของแถมให้ ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับหุ้มเบาะให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบไฟให้คันนี้เอาไปที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน สวยๆนะตัวนี้ชุดบนสีเดิมๆนะครับเหมือนเดิมครับสเต็ปเราเก็บสีคันล่างสีล้อนะครับสีจุดที่ทำมันถลอกให้นะครับสีจุดที่มันถลอกให้นะครับมาขยับมารุ่นใหญ่กันบ้างนะครับมาดู เอ็ม ห้าพัน นะครับห้าสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบมีสองคันนะครับมีสองคันก็จะมีคันนี้กับคันนี้นะครับคันนี้นะครับจัดโปรลดราคาลงนะครับเหลือ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับยางหน้าได้ใหม่ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเก็บจุดรั่วซึมอะไรต่างๆแล้วนะครับเป็นรถปีห้าสิบนะครับสำหรับ เอ็ม ห้าพัน คันนี้นะครับอ่ะมาดู วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับตัวนี้เหลือเบาะครับเช็คเก็บจุดรั่วซึมเช็คสีนะครับสีฝาชุดบนเดิมๆนะครับตัวนี้จาก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ จัดโปรลดลงนะครับเอาไปที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสองชิ้นหน้าหลังไปพร้อมกับผานพวน ซี เอ็ม ที นะครับเป็นผานหก ซี เอ็ม ที ใบยี่สิบสี่นะครับส่วนตัวนี้นะครับ เอ็ม ห้าพัน ที่พูดถึงอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ เอ็ม ห้าพัน น่ะมันมีสองคันราคามันจะต่างกันอยู่ หนึ่งหมื่น นะ เอฟ ซี นะก็คือคันนี้นะครับสภาพยางมันจะประมาณสัก สัก เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางมันค่อนข้างที่จะใหม่อยู่แล้วก็ พวกน้ำมันเครื่องของเหลวสีเก็บให้เหมือนกันนะครับคันนี้ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทมาไก่เบิร์ดแล้วพี่น้องไก่เบิร์ดแล้วมามามานะครับมาดูนะครับอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที เจ็ดสิบสองแรงม้าสี่สูบสองเพลา โฟร์วิว ครับ คันนี้เอาไปที่ ราคาตัวเท่ามด อ่าเมื่อก่อนสี่หนึ่งเก้าเนาะเอาไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันคันนี้มีข้อแม้ โอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย เจ็ดสิบสองแรงคันนี้โอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเช็คเก็บงานเก็บสีเก็บจุดรั่วซึมให้มาพี่น้องมาอีกหนึ่งคันนะครับ มาดู เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ่า เช็คใหม่บิ้วใหม่คูโบต้าครับเจ็ดสิบแรงม้านะครับอ่าว้ายจอดจนยางหัวแล้วพี่น้องอ่าสงสัยไปเหยียบตอแน่เลยนะครับเอาไปคันนี้นะครับขายในสภาพยางหัวแต่เราปะให้นะครับยางหัวแต่ปะให้เด้อ เห็นยางหัวลดราคาให้พี่น้องเลยจากปกติ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เอาไป สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับสี่เก้าเก้าอ่ะหันไปทางพุ่นพูน อ่ะมารถแมคโคร อ่ะพูนเด้อพี่น้องรถแมคโคร คันนั้นเอาไปที่ ห้าแสนห้าเป็น Sunny เอส วาย สามห้า ยู นะครับเครื่องปลูกอ้อยนะครับผ่อนได้ดาวได้เด้อนะครับราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทน่าจะได้ดาวอยู่ประมาณ สองหมื่นเอ็ด นะครับอ่าต้องไม่ติดเครดิตบูโรนะครับแล้วก็เครื่องอัดฟางขายตามสภาพ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ หางบุกเบิกมีนะครับหางบุกเบิกของนาซา ห้ายี่สิบสี่นิ้วนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับส่วนห้ายี่สิบสองจะอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นถ้วนเนาะอ่า สี่หมื่นถ้วนนะครับอ่าส่วนผานพวนก็เหมือนกันครับ ห้ายี่สิบสี่ สี่อ่าหกยี่สิบสี่ สี่หมื่นสองพัน หกยี่สิบสองอ่า ห้ายี่สิบสี่นะครับก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น อ่า สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทอ่า สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทส่วนส่วนห้ายี่สิบสองมันจะอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย เนาะหรือ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย นี่แหละถ้าราคาผิดก็ขอประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับวันนี้ก็ รีวิวแบบรัวๆนะครับให้กับลูกค้า เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับใครสนใจเบอร์โทรอยู่ด้านบนนี้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เรามีสาขาเดียวนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ไปดูในเพจใน Facebook นะครับ ถ้าเราไปพิมพ์ในช่อง Google อ่าในใน search หาว่ารถไถมือสองราคาถูกเนี่ย มิจฉาชีพมันจะเด้งขึ้นมาหน้าหน้าโปรไฟล์คุณเลยนะตรงนี้นะครับฝากดูไว้ด้วยนะครับก็จะเราจะดูได้ยังไงว่าอ่าร้านไหนร้านจริงครับก็คือเอาเป็น Facebook บุคคลดีกว่าถ้าเป็นเพจเนี่ย มันเชื่อถือกันยากนะครับหรือว่าง่ายๆครับดูรถร้านจริงเขาจะไม่ให้โอนมัดจำก่อนครับเขาอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถนะครับถึงโอนถึงวางเงินมัดจำมาชนรถที่หน้าร้านมาดูรถที่หน้าร้านก่อนนะครับส่วนมิจฉาชีพกลโกงง่ายๆเลยลูกค้า จะมาโอน ห้าพัน ก่อนโอนหมื่นหนึ่งก่อนโอน สองหมื่น สามหมื่น ก่อนไม่ต้องครับ อันนั้นคือให้ระลึกไว้ว่ามิจฉาชีพแล้วราคามิจฉาชีพราคามันจะถูกนะครับ ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับนานๆทีจะได้มาอัปเดตหน้าร้านสักทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้ารีวิวขาดตกบกพร่องประการใดไปก็ขอประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ฝากกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ จากเฮียนัทเองนะครับ ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ครับ ขอบคุณครับ